วันนี้เรามาอยู่กับ map Back to School ยินดีต้อนรับกลับมาก็กล่าวสวัสดีกันทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Minecraft ใน map Back to School นั่นแหละนะครับ นะ ก็จะเป็น map ก็ Horror นั่นแหละ โอเค ก็มี History นะ คุณคือ Daniel นะ Elementary School Teacher ใครที่ address on suspicion of the murder of Martin ฆาตกรนะ คือมาร์ติน เด็กในคลาสของเขา ไอ้แดเนียลก็จะเริ่มที่จะแบบ เหมือนสืบสวนเจ้าฆาตกรนี้ว่า มันเป็นใครหรือยังไง ไม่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 ใช่ไม่ใช่กูจะเปิด back to school นะ โอเคมา แล้วเราโดน slowness โคตรหนัก โอ้ โอ้ กดอะไร loading เอ้ากดอะไรเข้าวะ เฮ้ย มาแล้ว ว้าว พี่บักพี่ เห็น command หมดละ คิวทีบอยคิลเลอร์คิปเปอร์55โอ้ my god
Yeah, we don't want to do anything to scare your children. That's the last thing we want to do. We don't want to scare anybody.
เห มือนจะเกิดเหตุฆาตกรรมมันเกิดขึ้นในโรงเรียนนะครับ โอ้ เลือด
Fall back! Freeze! Fall back! Down to the ground!
Back to school Present ให้เสียงภาคโดยพันธุกรรม หนึ่งสัปดาห์ต่อมา โอเค เราน่าจะเป็นแดเนียล เรามีหน้าที่ที่จะนะ สืบสวนเรามีเป็น tape record เหรอ เป็น tape record ฟังหน่อย
And those are all the past news stories for today. And to say goodbye, from the editorial office, we want to continue showing all our support to the family and friends of Martin Nova, the boy killed in the school of Ernesto Sorolla a week ago, which will continue to be closed for the entirety of the month.
skin ไม่ โหลดด้วย
In current news, research has come to an impasse due to recently released teacher arrested on the first week.
โน้ต ในหนังสือนี่ ฉันจะเขียนขึ้นมานะ ตอนนี้ฉันเหมือนค้นหาอะไรฉันก็จะเขียนไปนะ การตายของนักเรียน วันที่15 เดือน 9 ปี 2005 เอา ปีเกิดกูเลย ปีเกิดผมเลยมีคีย์1คีย์2โอเค โอเค อันนี้นะเป็นถังขยะ ว้า แป๊บนึง ขออนุญาต New Note อ้าว New Note ฉันต้องหาทางที่จะเข้าไปในโรงเรียนนะฉันจะพยายามmove container ขยับ container เนี่ยนะ ขยับ เนี่ยขยับไง เฮ้ยโคตรโหดขยับได้ด้วย ดันไป ดันไป ดันไปไหน อะไร ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค easy ขอโทษนะ map ไม่โหลดเลยเอ๊ะ skin ไม่โหลด โอเคแล้วเข้ามาในโรงเรียนแล้วครับ นั่นก็คือโรงเรียน สูงไม่ได้อะไรวะ S อย่าเข้าไปนะ ถ้า คนภายนอกห้ามเข้าอะไรประมาณนี้ โอเคโรงเรียนใหญ่มากคือโรงเรียน S N N S T O นะ Anasto Solola Anasto Solola นะ โอ้ my god เดี๋ยวเราใส่สำรวจรอบก่อน มีโอ้โหแบบกันไปด้วยนะ โอ้ มันจะไม่มีอะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินสำรวจรอบก่อนเผื่อมีอะไรนะ เผื่อมีอะไรแบบผิดสังเกตอะไรอย่างนี้ เพราะเราเหมือนต้องมาหาแบบ มาหาข้อมูลมาเก็บมาสืบสวนใช่ใช่ New Note ว่ามา ฉันควรที่จะหานะ หาอะไรบางอย่างนะในโรงเรียนโอเค โอเคระบบก็ทำดีมากเลย คุณใครท่านนะ Killer Keeper นะ55นะถ้าใครรู้จักก็คอมเมนต์มาได้นะโอเคนะ แล้วอันขึ้นมันขึ้นแถบนี่คืออะไรวะ ช่างมันเถอะ โอเคเราไปฝั่งขวาดูก่อน เหมือนจะมี มีท่อ คือแล้วฝนตกหนักมาก โอเคนี้ไม่มีอะไร อุ้ยมาเจน นี่มันจะเป็นที่นั่ง นะ อย่าเฮาอย่าเฮาอย่าเฮาเยอะ โอเคเหมือนจะไม่มีอะไรนะเดี๋ยวเราไปตรง เดี๋ยวเราเข้าไปในห้องไม่ในห้องดิเดี๋ยวเราเข้าไปในโรงเรียนเลยนะ โอเคปะเรามาเริ่มความหลอนกันดีกว่าเรามีคีย์1กับคีย์2นะ โอเค ผมยังไม่เข้าใจว่ามันให้กดอะไรโอเคกดขวา New Note ว่ามา หน้าประตูมันปิดฉันจะพยายามเข้าไปในทางยิมโอเคยิม แล้วยิมอยู่ทางไหน โอเคเดี๋ยวเราไปหายิมกันนะ ยิมอ๋อนี่ไงนี่ไง โอเคไปทุกคน ไป ยิมหายิม ยิม อยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้แหละ โอเคเราเดินหา มีป้ายตกอยู่นะครับ ดูดิ มันหลอนมาก ยิมโอเคเรามีคีย์อยู่ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ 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 โอ้ตกใจหมดเลยห่าเอ้ย New Note ว่ามา กดดิ เอากดไม่ได้ โอเค ฉันต้องพังกระจกเข้าไปนะต้องหาสโตนหรือไม่ก็ หินหรือไม่ก็อิฐ โอเคต้องหาหินหรือบิดอิฐ บิดอิฐบิดอิฐ หาหินหาหินหาบิด หิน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 หรือ stone หินหรือ stone หินหรือ brick stone or brick stone stone นี่ใช่ไหม เจอแล้ว โอเค ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เราได้แล้วได้แล้วไปเร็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 ว เราก็มาทุบ ปึ๊บเอาปึ๊บ ปึ๊บ โอเค มา มีโน้ต ที่หยิบไม่ได้ โอเคปะ ปึ๊บสวัสดีครับ อันนี้น่าจะเปิดไม่ได้โอเคปะ ไปต่อเลยไปต่อเลย มีโปสเตอร์โอ้นิว ว่ามา ฉันต้องไปที่ ห้องออฟฟิศนะเพื่อที่จะเอา กุญแจห้อง5เกรด5ที่ classroom โอเค ไปที่ห้อง ออฟฟิศเหรอออฟฟิศไหนอะ มีเปิดได้ไหม ไม่ได้ โอเคปะ โอ้ ใครเล่นบาส ใครเล่นบาส ยกมือขึ้นนี่ไม่ใช่ตำรวจ ใครเล่นบาสมาเล่นด้วยมา อุ้ย เตะมากูเตะเตะได้เตะ ฟุตบอลปุ๊บ เคไม่ใช่ละ ใครเล่นบาส นี่ไม่ใช่ตำรวจนี่คือนักสืบ นักสืบโคตวย มีของตก ซึ่งไม่มีอะไรเฮ้ยมันประตูเปิดประตูเปิด ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อึ๊บอึ๊บ อ้าวอ๋อนี่เราเข้ามาข้างในเอ้ย อ๋อใช่ข้างในข้างใน หรือเปล่า เอ๊ะมันส่วนไหนของโรงเรียนเนี่ย ส่วนยิมใช่ไหม ส่วนยิมส่วนยิมโอเค ตอนนี้ต้องเข้าไปในห้องออฟฟิศให้ได้ ซึ่ง ออฟฟิศอยู่ไหน นี่เป็นเคลียร์ เอ้ย craft ใช่ไหม craft taker craft taker house ไม่รู้ น่าจะไม่ใช่อยู่แล้ว โอเคป้าเราต้องหาทางไปออฟฟิศ โอ้มีบ้านมา ตกใจหมดไอ้หมาเวรเอ้ย อย่าเห่าดิ เห่าทำไมพวก ตกใจหมดเลย โอ้ยมีรอยเท้ามีรอยเท้าด้วยเย้ หมด ตกใจหมดเลยไอ้หมาเวน ห่วย โอเคเดี๋ยวสำรวจในครบ สำรวจในครบก่อน อันนี้เป็นไปไม่ได้ แล้วตรงนั้นไปอ่ะเหรอ น่าจะไปเปิดอ๋อประตู น่าจะเปิดได้น่าจะเปิดได้โอ้โอ้ อ๋อกดที่ขวา อ่ะแล้วกุญแจกูหายหมดเลย คีย์หนึ่งคีย์สองไปหมดเลย เปิด อ้าวกุญแจหายอ่ะ อะไรวะ สวัสดีครับมีใครอยู่ไหม สวัสดี ดีมีใครอยู่ไหม ฮัลโหล โคตรหลอน ระบบการเปิดประตูสุดยอดมากนะแต่ก็เข้าใจยาก แล้วคือกุญแจหายหมดเลยไง ใครนะ อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย อย่านะเว้ยกูวิ่งนะเว้ย อย่า เฮ้ยใครนะ สวัสดี ห้องออฟฟิศห้องออฟฟิศตามหาห้องออฟฟิศ อันนี้จะเป็นห้องประตูเด็ก มีชั้นบนโอเคขึ้น โหเล็กอย่างใหญ่ชิบหายละ มี map ให้กูหน่อยเหรอ เอา map ให้หน่อยก็ได้ ตอนนี้หลงอ่ะเนี่ยเอาจริงหลงอ่ะเนี่ย อันนี้ห้องอะไร primary classroom เหรอไม่ใช่ เราต้องหานี่ใช่นี่ป่ะนี่ป่ะใช่ไหม โหแม่งบักหมดเลย ทะลุหมดเลยนี่ใช่ไหม ห้องหากุญแจ yes sir yeah หยิบ หยิบมาดีหยิบมาNew note ว่ามา ฮะมีใครมาคนอยู่นี่นี่ ฉันต้องระวังตัวไว้ดีโอเคได้เพื่อน เราออกไม่ได้โอเค แสดงว่ามีบางคนโยนอ๋อมันโยนหินเข้ามา มันปาอิฐเข้ามา โหไอหมอนี่มันรู้ดีไอหมอนี่มันมาก่อน ไอหมอนี่มันมาก่อนมันรู้ดี Teacher Office โอเคเดินใส่แม่งเลยไม่สนละ Office โอเค อันนี้เป็นคุณอ๋อโอเครู้แล้ว โอเคแล้วก็ไปขายใช่ไหมล่ะ มีขยะเต็มเลย ห้องนี้นี่ห้องออฟฟิศนะ อย่านะเว้ย ไอหมอนี่มันรู้ดีมันมาก่อนไอหมอนี่มันมาก่อนมันรู้ดี เปิดดิ วิ่งใส่ไปเลย เปิดเร็วๆถือ โอเค หาต้องหา อย่านะเว้ยกูรู้นะเว้ยมึงอยู่ไหน หาอะไรวะเหม็นเมียเลย หาอะไรอ่ะเอ้า ให้มาอะไร ให้มาทำอะไร เข้ามาเพื่อ อ๋อมันมีหลายอันเออ เปิด อย่าเข้าห้องนี้ก่อน ห้องนี้ห้ามสูบบุหรี่ แต่ก็ไม่น่ามีอะไร โอเค ไปห้องนี้ต่อ เฮ้ย กด เป็นคาถา ดานเดนเนี่ย สวัสดีแดเนียล อะไรเนี่ย I have listened หาฉันยินเรื่องเกี่ยวกับว่านายน่ะเป็นอะไรฉันจะก็ตัวนะเรื่องฉันจะจับเนี่ยช่องThe crime scene อะไรสักอย่างนะI told you just want to help Martin อ่าฮะ เขาดูเปลี่ยนไปนะเมื่ออาทิตย์ก่อนเหรอ วันนี้พวกเราก็รู้สึกว่า เลยจะไปคุยกับครูหน่อย ก็เลยตัดสินใจว่า พวกเรา you do with you ฉันต้องพานายมาที่นี่เหรอ We have also changed all the lock พวกเราเปลี่ยนตัวล็อกหมดเหรอ ฉันขอโทษ เอา อันนี้งง งงไม่เข้าใจเหรอ ไม่ กูแปลไม่ออก <laughs> โอเคนะครับ แล้วเราต้องไปไหนต่อ ไม่มี new note ให้กูเหรอ ชิบหายละ เอาไปไม่ได้ เอาแสดงว่าต้องสำรวจก่อน แต่ห้องนี้แล้วดิ นี่ เป็น data notades อะไรวะเนี่ย ฉันวางนั่นแหละ ฉันวางกุญแจไว้ที่ primary